ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์ แพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ หลายจังหวัดของประเทศไทยรวมทั้ง มีพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ จึงเป็นที่มาของการ สั่งปิดสถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการหลายแห่งไปแล้ว วันนี้ ทางศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมี เรื่องที่เป็นประเด็น ตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเพิ่งประชุมเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้ จะได้นำเรียนความคืบหน้า เรื่องของสถานการณ์ รวมทั้งข้อกำหนดคำสั่งต่างๆ ที่คณะกรรมการมีมติ ให้ออกไปบังคับใช้ ในเบื้องต้นขออนุญาต ที่จะให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบถึงความคืบหน้าในการทำงาน รวมทั้ง สถานการณ์ ของโรค ในปัจจุบันให้ทุกท่านได้ทราบเป็นการเบื้องต้นก่อนครับเรียนเชิญครับ
ครับพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านนะครับท่านสื่อมวลชนครับ จังหวัดเชียงใหม่ ตามที่ทราบนะครับเราเริ่มมีการระบาดของเชื้อโควิด มาได้สองวัน วันนี้ก็เป็นวันที่สาม ซึ่งก็พบว่าการระบาดกระจายวงกว้างกว่าทุกครั้งที่เราเคยเกิดขึ้นมานะครับ ในวันนี้ รวมกับเมื่อคืน มีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นสามสิบหกราย ซึ่งรวมกับของเดิมอีกสิบเอ็ดรายรวมเป็นยอดสะสมในระลอกหลังสุดนี้สี่สิบเจ็ดราย ซึ่งเป็นสิ่งที่ ยืนยันว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้ง โดยรายละเอียด จะขออนุญาตเล่าโดยสังเขปดังนี้ครับเราจำนวนสี่สิบเจ็ดรายทั้งหมดนะครับก็รวมทั้งสิบเอ็ดรายที่ ผ่านมานะครับในวันนี้เพิ่มขึ้นมาสามสิบหกรายจาก การที่ตรวจผู้ที่เข้าไปใช้ บริการในสถานบริการสถานบันเทิงที่มีไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องนะครับโดย พอจะสรุปได้ดังนี้ครับในกลุ่มที่ นักท่องเที่ยวที่เข้าไปใช้ บริการร้านวอร์มอัพร้าน ดี ซี ร้าน Infinity Club ในกลุ่มนี้ที่ เข้าไปในไทม์ไลน์ที่ปรากฏ แล้วก็ได้เข้ามาตรวจกลุ่มนี้มีทั้งหมด สิบหก ราย และก็มี เชื่อมโยงไปถึงครอบครัวในกลุ่มเหล่านี้อีกสี่ราย นอกจากนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่ไป ร่วมรับชมคอนเสิร์ตวงสครับที่ร้านคอนโซลกลุ่มนี้ก็มีอีกสี่ราย และนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มของ ผู้ที่ไปใช้บริการที่ท่าช้าง ก็บวกขึ้นมาอีกสี่รายนะครับและก็ยังอยู่การระหว่างสอบสวนอีกหลายรายนะครับเพราะฉะนั้น จังหวัดเชียงใหม่ มีความจำเป็นที่จะต้อง ยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยรวมทั้งยกระดับการป้องกันโรคต่างๆทั้งหมด ผู้ป่วย สี่สิบเจ็ด รายขณะนี้ เข้ารับการรักษากระจายกันอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โรงพยาบาลประสาทและโรงพยาบาลสันทราย ซึ่งเราคาดการณ์ว่าผู้ป่วย ในวันถัดๆไปมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามหลักของระบาดวิทยา ดังนั้น จังหวัดเชียงใหม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดโรงพยาบาลสนาม ในวันนี้ได้นำข้อเสนอนี้เข้าในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและได้อนุมัติให้เราเปิดโรงพยาบาลสนามได้ในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่อาจจะมากขึ้นเพราะการ เสียชีวิตการเจ็บป่วยของพี่น้องโควิดตามที่เราทราบก็ส่วนใหญ่เกิดจากไม่มีสถานพยาบาลรองรับที่เพียงพอ ดังนั้นโรงพยาบาลสนามที่เราเคยตั้งไว้ในสองรอบที่ผ่านมา ในรอบนี้เรา ได้ใช้โรงพยาบาลสนามอย่างจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เรียนพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ว่าเราจะพยายามดูแลพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีที่สุดในเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบนี้ ขณะนี้เราก็ยังตรวจกลุ่มเสี่ยง ตรวจกลุ่มที่สัมผัส อยู่เรื่อยๆและก็ปรากฏว่ามีผู้ป่วยไปหลากหลายสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นในห่วงนี้ จึงอยากจะให้พี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ได้อยู่ที่บ้านงดเว้นการเดินทาง ออกไปไหนมาไหนโดยไม่จำเป็น เพื่อที่จะช่วยให้การระบาดของโรคนี้ชะลอลง และนอกจากนั้นเรายังมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มมาตรการต่างๆ เพื่อลดการเคลื่อนไหวของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ลด กิจกรรมที่จะมีความเสี่ยงที่จะ เกิดการติดเชื้อ หรือว่ามีเกิดการที่จะมีการนำเชื้อเข้ามาจากจังหวัดต่างๆ ที่มีความเสี่ยง ซึ่งมีเนื้อหาสาระสำคัญหลายเรื่องที่จะได้นำเรียนพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ถึงมาตรการที่เราได้พิจารณากันในช่วงบ่ายวันนี้ ซึ่งจะขออนุญาตเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวถึงมาตรการสำคัญสำคัญ ซึ่งจะเป็นมาตรการที่จะป้องกัน ยับยั้งโรคโควิดไม่ให้ระบาดไปมากกว่านี้ครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ครับ ก็จากสถานการณ์ ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ดังที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้เรียนให้ทราบแล้ววันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ โดยท่านประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ นะครับมีการประชุมพิจารณากันหลายประเด็นนะครับ ใน ข้อสรุปการประชุมวันนี้ ที่ประชุมมีมติให้ สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ปิดทำการเป็นการชั่วคราว เป็นเวลาเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่เก้าเมษายน ถึงวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับร้านที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ก็ให้งด การบริโภค เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน เป็นเวลาเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่เก้า เมษายนถึงวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เช่นกัน จากนั้น คณะกรรมการโรคติดต่อยังมีมติให้ มีคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ เพื่อที่จะกำหนดให้ผู้ที่เดินทาง จาก พื้นที่แพร่ระบาดห้าจังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานีและนครปฐม ซึ่งจะต้องเดินทางมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ จะต้อง กักกันตัวเองหรือโฮมควอรันทีน เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน โดย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่าน สามารถที่จะเข้าไปทำรายการ ผ่านมาตรการคัดกรองในระบบแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะ ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือถ้าท่านสะดวกที่ท่านจะทำรายการ ซี เอ็ม ชนะ ขณะที่ท่านเดินทางเข้ามาทางช่องทางต่างๆก็สามารถดำเนินการได้ แต่ทุกท่านที่จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ จะต้องทำ ซี เอ็ม ชนะทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่ง คือการกำหนด ให้มี การจำกัด จำนวนคนในการจัดกิจกรรมต่างๆซึ่ง คณะกรรมการโรคติดต่อ ได้เล็งเห็นว่าสถานการณ์เริ่มทวีความรุนแรง เพื่อป้องกันและควบคุมโรค จึงได้กำหนดให้ กิจกรรมที่มีความจำเป็นที่จะต้องจัด ในกรณีที่มีการจัดกิจกรรม ไม่เกิน สองร้อย คน ให้ทำข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู กับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันควบคุมโรคประจำพื้นที่ แต่ถ้ากิจกรรมใดที่มีผู้ร่วมกิจกรรม มากกว่า สองร้อย คน จะต้องนำเข้ามาพิจารณาในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ทุกกรณี ทั้งนี้ เพื่อ เป็นมาตรการในการป้องกันควบคุมโรค ท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์มีความเป็นห่วง เป็นใยพี่น้องประชาชนทุกท่าน ดังนั้น ไม่ว่าท่านที่จะเดินทางเข้ายังจังหวัดเชียงใหม่ก็ดี หรือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ก็ดี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกรอบแนวทางและคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่โดยเคร่งครัด และขอให้ทุกท่าน ไม่ต้องตื่นตระหนก แต่ต้องไม่ประมาท ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจาก โควิด ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ ก็ขออนุญาตที่จะ เรียน ให้พี่น้องได้ทราบเพียงเท่านี้ สำหรับความคืบหน้ารวมทั้งมาตรการต่างๆของมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้นำเรียนให้พี่น้องทราบ ผ่านทาง ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ